ค่ะและภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นภาพที่กลุ่มมวลชนนะคะ
หน้าต่อไปได้โดยสงบนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นโจทย์สำคัญแค่นั้นเองนะครับ
ที่บอกว่าจะต้องมีการกรณีปัญหาท้ายที่สุดถ้าจะต้องตัดสินใจโดยกกต.เองแล้วเป็นการใช้สิทธิส่วนบุคคลนั้นแปลว่ากกต.เองโดยองค์รวมตกลงกันไม่ได้หรือบางคนมีความเห็นต่างหรือเปล่าครับ
เราคงไม่ได้ เปล่าครับสิทธิส่วนบุคคลหมายความว่าแต่ละคนสามารถคือสิทธิที่ต้องใช้ส่วนบุคคล สิทธินี้เนี่ยไม่สามารถใช้ในนามของกรรมการได้ แต่เป็นเรื่องที่แต่ละคนต้องใช้สิทธิส่วนบุคคลซึ่งอาจจะใช้พร้อมกันหมดก็ได้
คือแต่ละท่านเนี่ยสามารถใช้วิจารณญาณ ตัดสินใจได้เองครับ
เท่าที่อย่างเสียงดูสามัคคีที่จะตัดสินใจที่ทางเดียวกันหรือเปล่าครับ
ถึงเวลาจะบอก เรายังไม่บอกว่าจะใช้สิทธิ์อะไรนะฮะก็ขอเป็นว่าถึงเวลาก็จะทราบว่าสิทธิ์นั้นคืออะไรการใช้สิทธิ์นั้นคืออะไรนะครับ
คือคู่ขัดแย้งเนี่ยมันมีหลายฝ่ายด้วยกัน จริงๆแล้วมันขัดแย้งกันทั้งระบบของสังคมนะครับความเห็นมันแตกต่างกันมาก แต่ที่มาแถลงการวันนี้เป็นเพราะเราไม่อยากให้เห็นการเลือกตั้ง ซึ่งจากการประเมินแล้วเนี่ย มันจะเป็นการเลือกตั้งที่เดินไปบนซากสลักหักพัง บนกองเลือด เราจึงออกมาเรียกร้องว่า ทำอย่างไรการเลือกตั้ง จะเป็นตัวที่วางแบบแผนของประชาธิปไตยของบ้านเมืองเราให้ เจริญเติบโต ทัดเทียมคนอื่น และเป็นนกลไกที่แก้ปัญหาบ้านเมืองได้แท้จริง ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้ตัวการเลือกตั้งเองนั้นกลายเป็นตัวปัญหาซะเอง นะครับ แถลงการเรียกร้องนี้จึงอยากเรียกร้องให้ทุกฝ่ายกลับมาทบทวนว่า กระบวนการเลือกตั้งไม่น่าจะเป็นตัวปัญหากระบวนการเลือกตั้งน่าจะเป็นตัวให้คำตอบกับเราไปสู่จุดมุ่งหมายสูงสุดของการเป็นประชาธิปไตยครับ
ขออนุญาตเรียนถามท่านบุญส่งกับท่านประวิตรนะครับกับแถลงการที่ออกมานี้ท่านสองท่านเห็นคล้อยตามทั้งหมด หรือมีการสงวนความเห็นอะไรไหมครับ
ครับก็เป็นความเห็นเป็นเอกฉันท์นะครับ ตรงกันทั้งหมดครับ
คือเราคิดร่วมกันนะครับเราคิดร่วมกัน
เป็นความเห็นร่วมกันทั้งหมดนะครับ ไม่มีข้อขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นครับ ขออนุญาตว่า ให้ถึงจุดตรงนั้นนะครับ วันนี้ กกต.มีความเห็นชัดเจนว่า ไม่สามารถที่จะทำให้การเลือกตั้ง สุจริตและเที่ยงธรรมตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ได้อีกต่อไป ในสถานการณ์เช่นนี้ที่มีความขัดแย้งเช่นนี้ จึงขออนุญาตนำกราบเรียน ซึ่ง เมื่อ สัปดาห์ก่อนกกต.ได้เคยทำความเห็น สำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องทำความกังวลใจ อย่างชัดเจนไปแล้วว่าถ้าเดินหน้า ก็จะต้องอาจจะเกิดปัญหาต่างๆเหล่านี้ขึ้นได้ ขอบคุณครับ
ครับก็อำนาจการเลื่อนการเลือกตั้งอยู่ที่ฝ่ายรัฐบาลนะครับ และทางคณะกรรมการเลือกตั้งก็แสดงความเสียใจต่อพี่น้องประชาชนนะครับแถลงนี้ว่า ก่อนที่คณะกรรมการเลือกตั้งทุกท่านจะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ ที่ สนามกีฬาเวสสองนินตอนเช้าวันนี้ พวกเราไม่เคยคาดคิดมาก่อนจะมีการปะทะระหว่างผู้ชุมนุม กับเจ้าหน้าที่ ซึ่งก่อนเข้าไปทำงานนั้นก็คิดว่าเหตุการณ์น่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และได้ ขอร้อง และกำชับกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ในความรับผิดชอบเลยว่า อย่าใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมกับผู้ประท้วงครับ
ครับคือผมก็คิดว่าในส่วนกรรมการการเลือกตั้งก็มีโจทย์ที่ต้องแก้อยู่เยอะพอสมควรแล้วนะครับเป็น สิ่งซึ่งเราต้องคิดหาทางแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการ ดำเนินการกับผู้ชุมนุมนั้นเนี่ยผมก็ขอให้เป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเป็นคนพิจารณาตามความเหมาะสมนะครับ เราเองเนี่ยไม่อยากที่จะนำ องค์การของเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ความขัดแย้งนะครับก็คือเราคิดถึงเรื่องการทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ แล้วก็ต้องเรียนตามตรงว่า สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ก็คือการพยายามทำตามหน้าที่ นะครับแล้วก็ถือว่าได้ทำได้ จบสิ้นในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถที่จะออกหมายเลขให้แก่ผู้สมัครระบบบัญชีรายชื่อได้นะครับ แต่ว่าพอมาถึงวันนี้เวลานี้เนี่ย เราก็รู้สึกว่า แม้ว่างานดังกล่าวจะเสร็จสิ้นตรงนะครับแต่ว่ามันก็เป็นภาพที่ไม่สวยงาม เป็นภาพที่ทำให้เกิดรอยด่างรอยเปื้อนในสังคมนะครับนั่นก็คือเกิดความรุนแรงเกิดขึ้น โดยไม่ทราบสาเหตุว่าจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ไม่ทราบสาเหตุว่าใครจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นยังไงก็แล้วแต่เนี่ย แต่ภาพปรากฏกันแบบนี้เนี่ยเป็นภาพปรากฏการณ์ที่เราไม่สบายใจ นะครับ และเราก็คิดว่า เราคง นะครับไม่สามารถที่จะ ทำอะไรต่อไปได้มากนักนะครับถ้าหากว่า สิ่งต่างๆยังอยู่ภายใต้เงื่อนไขความขัดแย้งแบบนี้ ยังขาดการมาเจรจากันขาดการมาทำข้อตกลงกัน นะมาทำความเข้าใจกัน เพื่อมองความสงบของบ้านเมืองเป็นหลักนะครับ ก็จึงเป็นจุดยืนของวันนี้ออกมาครับว่าการเลือกตั้งวันที่2คง มีขึ้นไม่ได้นะครับภายใต้สถานการณ์แบบนี้ จนกว่าว่าถ้าหากว่าท่านหาวิธีการในการที่จะคลี่คลายความขัดแย้งมีข้อตกลงร่วมกัน ก็อาจจะเป็นวันที่2ได้ ไม่ได้แบบว่าเลื่อนนะฮะ ถ้ามีกระบวนการนะครับไม่เกี่ยวกับเสียงระเบิดนะไม่เกี่ยวนะฮะนะพวกที่อยู่ที่ดินแดงนี่คุ้นเคยกับเสียงนี้มากเมื่อเช้านี้นะครับ คือถ้าหากว่าท่านหาทางคลี่คลายได้ ทำข้อตกลงกันได้ รู้บทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่ายแล้วก็ร่วมกันนะฮะในการที่จะ เดินหน้านะครับทำให้เกิดความสงบเรียบร้อยเนี่ย2 กุมภาก็เป็นไปได้ นะครับแต่ถ้าหากว่า ยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ย ยืนยันว่า2 กุมภาไม่เกิดขึ้น นะฮะไม่เกิดขึ้นนะครับ
กกต.เองว่าจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนนี้ด้วยหรือเปล่าฮะ
เป็นแถลงการกันแล้วกันนะเป็นแถลงการถึงจุดยืนนะแต่ว่า เป็นแถลงการ นะแล้วก็ชื่อลงท้ายทุกคนแต่ไม่ได้เป็นมติการประชุมเพราะว่าการประชุมจะต้องถ้าประชุมเนี่ยจะต้องมีการบันทึกการประชุมเป็นการปรึกษาหารือนะครับแล้วก็แสดงจุดยืนต่อสถานการณ์ นะฮะแสดงท่าทีของกรรมการเลือกตั้งรายบุคคลแต่ละคนซึ่งรวมเป็น5คนซึ่งเป็นท่าทีที่เหมือนกัน
อย่างนั้นจะบอกว่าไม่ได้มีข้อผูกมัดทางกฎหมายแต่เป็นสัญญาประชาคมอย่างนั้นหรือเปล่า
เป็นแถลงการ เป็นแถลงการที่แสดงจุดยืนนะครับ
แล้วสถานการณ์เปลี่ยนก็จุดยืนเปลี่ยนได้หรือเปล่า
ก็ถ้าเปลี่ยนก็ค่อยมาว่ากัน เป็นโจทย์ที่รัฐบาลต้องไปคิดนะฮะแต่โจทย์ดังกล่าวจะช่วยแก้ได้ตกลงร่วมกันฝ่ายต่างๆนะครับ โจทย์ไป นะฮะเพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องไปคิด คำตอบอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าจะหาคำตอบเฉลยคำตอบให้แก่เราได้หรือไม่แค่นั้นเองนะครับ นะส่วนกระบวนการถ้าหากว่าอยากให้คำตอบมันชัดขึ้น จะให้เราเชิญเป็นตัวกลางในการเชิญฝ่ายต่างๆมาพูดคุยเราก็ยินดีนะครับ การทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าเราล้ำเส้นของการเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งก็จัดไปสิ มายุ่งเกี่ยวอะไรกับการเมือง มายุ่งเกี่ยวอะไรกับการทำให้บ้านเมืองสงบนะครับ ผมกำลังบอกว่า อีกฐานะหนึ่งเนี่ยกกต.ทุกท่านเป็นคนไทย ที่รักแผ่นดิน นะครับ เราก็หวังเราก็ปรารถนาดีที่เห็นความสงบเรียบร้อยในประเทศนี้ นะครับ ดังนั้นเนี่ย แม้บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่เกินขอบเขตหน้าที่ นะครับแต่โดย ศักยภาพ โดย สถานะ ของเราเนี่ย เราคิดว่าถ้าเรายื่นมือเข้าไปแล้ว มันสามารถทำให้ทุกอย่างดีขึ้นได้ วันนี้เราคิดว่าถึงเวลาที่เราต้องยื่นมือเข้าไปนะครับ เมื่อยื่นไปแล้วถ้าหากว่าหลายท่านบอกว่าเราทำผิดหน้าที่ นะครับเราทำสิ่งที่เกินเลยไป เราก็พร้อมรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำ นะครับ ก็ขออนุญาตชี้แจงเท่านี้ฮะ
ในข้อเรียกร้องที่จะฝากไปยังรัฐบาลตรงนี้ค่ะ เรามี deadline ไหมคะว่ารัฐบาลจะต้องทำภายในกี่วันยังไงเพื่อ
ก็วันที่2ไงฮะที่บอกว่าวันที่2เราจะมาประชุมกัน นะครับ2 มกราคม
สำหรับการเป็นทำหน้าที่ตัวกลางในการประสานข้อขัดแย้งค่ะ ตรงนี้คือเราจะเริ่มได้ทันทีเมื่อไหร่ยังไง
ก็นาทีนี้ก็เริ่มได้เดี๋ยวลงไปก็เริ่มได้แล้วนะครับ
ในกระบวนการแรกเนี่ยคือจะเป็น
คงไม่ต้องเปิดเผยทุกอย่างมั้งครับนะว่ากระบวนการต้องทำอย่างไรแต่ว่าเรามองผลที่มันเกิดขึ้นว่า มันน่าจะก่อให้เกิดผลสำเร็จได้หรือไม่ดีกว่านะครับแต่ว่ากระบวนการนั้นขอเป็นว่ามันก็เป็น วิธีการนะครับซึ่งแต่ละคนแต่ละฝ่ายเองก็คงจะมีวิธีการที่แตกต่างกันไปผมก็เชื่อว่าโดยศักยภาพของกรรมการการเลือกตั้งแต่ละท่านนั้น มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เป็นที่ไว้วางใจของทุกฝ่ายเพียงพอ นะครับผมใช้คำนี้นะฮะมีเกียรติมีศักดิ์ศรี และมีความเป็นกลางที่เป็นที่ไว้วางใจของทุกฝ่ายได้เพียงพอที่จะดำเนินการในเรื่องนี้ แล้วถ้าเราไม่ทำ ก็มองไปแล้วว่าขณะนี้ก็คงจะหาคนที่ทำยากเต็มทีแล้วนะครับดังนั้นก็คงต้องทำแล้วเป็นยังไงก็เป็นกัน นะครับใช้คำนี้แล้วกันฮะ
ครับเราจะใช้กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท เหมือนที่ศาลเขาทำนะครับ ใช้หลักการในนั้น ถ้าเราได้มีโอกาสไกล่เกลี่ยนะครับ คือรายละเอียดต่างๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบอกได้มันต้องดูเหตุการณ์วันต่อวันนะครับ
ก็ขอเรียนอย่างนี้นะ ไอ้การคำว่าการแก้ไข วันต่อวันนั้น เป็นการแก้ไขในสถานการณ์ที่จัดการการเลือกตั้ง ว่ามันมีปัญหาอย่างไร นะครับเรา ในฐานะองค์กรทำหน้าที่จัดการบริหารจัดการการเลือกตั้งเนี่ยเป้าหมายสุดท้ายเราก็คือ การใช้การเลือกตั้งให้ประชาชนเนี่ย มีสิทธิ์ ได้ใช้วิจารณญาณ ตามระบบของเรา นะครับแต่ขณะนี้ กระบวนการเราเดินไปมันมีปัญหาจาก ความไม่เข้าใจทั้งสองฝ่าย และตัวปัญหานี่เองที่มันเป็น ตัวปัญหาของระบบที่มันควรจะได้รับการแก้ก่อนมันไม่ใช่ปล่อยให้เราเดินต่อไปนะครับ เราเดิน ต่อไปด้วยความรู้สึก หวั่นไหว ว่า มันจะเกิดอะไรกับบ้านเมืองและมัน ในที่สุดการเลือกตั้งเนี่ยมันจะตอบโจทย์ ตอบ การแก้ปัญหาของบ้านเมืองหรือไม่นะครับอันนี้เราคิดตลอดเวลา วันนี้จึงมา เรียกร้อง จากความรู้สึกที่หวั่นไหวเหล่านี้ ให้ทุกส่วนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ได้เข้ามาพูดคุย ถ้าพูดคุยกันไม่รู้จะพูดคุยยังไง ทางคณะกรรมการเราพร้อมจะน้อมรับเป็นตัวกลางเป็นผู้ดำเนินการให้นะครับ ก็คงไม่มีวิถีทางใด ที่มันจะทำได้ อย่างสงบสันติ ไม่เสียหายแก่ประเทศชาติได้เท่าวิธีนี้ และเป็นวิธีที่ประหยัดที่สุด เพียงแต่ว่า ทุกท่านที่เกี่ยวข้องนั้นได้ตระหนักได้รู้สึกอย่าง คณะกกต.เรารู้สึกหรือไม่ และก็คณะที่เกี่ยวข้องนั้นได้รู้สึก เหมือนกับประชาชนทั้งประเทศ ที่ห่วงใยสถานการณ์อย่างนี้หรือไม่ ก็ฝาก ความรู้สึกเหล่านี้ไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องผู้คู่ขัดแย้งทั้งปวงนะครับ
นั่นก็เป็นการแถลงสดๆนะคะของ 5เสือกกต.โดยสรุปแล้วก็คือทางกกต.นั้นเสนอให้รัฐบาลนั้นเลื่อนการเลือกตั้งออกไปนี่เป็นข้อสรุปก่อนนะคะและเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะมาแจกแจงให้ฟังแต่ว่าช่วงนี้ทางด้านที่เวทีราชดำเนินนั้นน่าจะมีการบอกข่าวนี้ไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมโดยคุณสาธิตนะคะเราไปติดตามบรรยากาศที่นั่นกันค่ะ
ครับ อืม
บนสอน